วันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปกินมะม่วงอกร่องเสม็ดงามนะคะหนึ่งในของอร่อยของเมืองจันทบุรี ที่มีรสชาติหวานหอมเอกลักษณ์ดีๆ จากดินน้ำกร่อยบ่มสุกด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ไร้สารเคมีแล้วก็ยังเป็นการสร้างรายได้ที่ดีให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วย มะม่วงอกร่องบ้านเสม็ดงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ ถือว่าเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่กำลังสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ จุดเด่นของมะม่วงอกร่องแห่งนี้นะคะ อยู่ที่รสชาติหวานอร่อยค่ะ ซ้ำยังมีกลิ่นหอมชวนรับประทานด้วย ตอนนี้นะคะผลผลิตก็กำลังทยอยออกสู่ตลาดให้ผู้ที่ชื่นชอบการทานมะม่วงนะคะ ได้ไปริมรส คุณธัญพัฒน์พันธุสิงห์หรือว่าคุณน้ำพึ่งนะคะ เจ้าของสวนมะม่วงอกร่องค่ะ ที่กำลังจัดร้านเตรียมที่จะนำมะม่วงออกจากสวนของตนเองมาวางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว และผู้ที่ชอบรับประทานมะม่วงได้เลือกซื้อ ซึ่งมะม่วงอกร่องนะคะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลของบ้านเสม็ดงามนะคะ ในแต่ละปีก็จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี โดยมะม่วงที่สวนค่ะ ก็จะเก็บมาบ่มแบบธรรมชาตินะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก็สุกแล้วล่ะค่ะ จุดเด่นของมะม่วงอกร่องบ้านเสม็ดงามนะคะ อยู่ที่รสชาติอร่อย จากการได้ดินดีที่เป็นดินน้ำกร่อยทำให้ต้นมะม่วงสามารถดูดซับความเค็มของดินได้เต็มที่ทำให้ผลผลิตเติบโตสมบูรณ์จนมีความหวานแล้วก็กลิ่นหอม ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นของบ้านเสม็ดงามขณะที่การใช้ปุ๋ยบำรุงดินนะคะ ชาวเสม็ดงามเขาจะใช้ปุ๋ยธรรมชาติค่ะ โดยที่ไม่มีการพึ่งพาสารเคมีทำให้ลูกค้าบางรายอาจจะมีบ่นมาบ้างนะคะ ว่ามะม่วงที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะเน่าเสียเร็ว แต่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรับประทานผลไม้แบบออร์แกนิกแล้วนะคะ พวกเขาสบายใจค่ะ เพราะว่าไม่มีสารเคมีปนเปื้อนทำให้ใครหลายๆคนที่อยากจะทานมะม่วงสุกปากตะกร้อนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเดินทางมา เก็บแล้วก็มาชั่งกิโลนำไปกลับรับประทานได้นะคะ โดยจะจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาทจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตามขนาดน้ำหนักของมะม่วงได้เลยค่ะ คุณธัญพัฒน์ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าขณะนี้ได้เริ่มทยอยแพ็คมะม่วงสุกส่งขายให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ และสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดหรือว่าสั่งจองได้นะคะ ทาง Facebook ธัญพัฒน์พันสิงห์ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สอง
อ่าสำหรับชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่สามของฤดูกาลนี้ แล้วก็ จะมีมีตอนนี้ค่ะเริ่มต้นมาได้ สองสาม วันละแล้วก็จะมีต่อเนื่องไปจนถึงประมาณสิ้นเดือนหรืออย่างช้าสุดก็คือต้นเดือนหน้าค่ะมะม่วงบ้านเรานะคะจะได้เปรียบเรื่องของดินน้ำกร่อย ก็คือเขาจะมีความหอมความหวานเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและที่สำคัญนะคะคือ จะไม่มีเสี้ยนที่หน้าอกราคาเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่แปดสิบบาทแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดที่ลูกค้าต้องการค่ะเราก็ขอเชิญชวนนะคะให้เข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านเสม็ดงามค่ะทางปลายทางของหมู่บ้านเนี่ยจะมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่อู่ต่อเรือนะคะหรือระหว่างทางที่จะไปสักการะพระเจ้าตากเนี่ยก็คือสามารถแวะเยี่ยมแวะชมได้ที่แผงเลยค่ะแผงตั้งอยู่ที่ ปากทางซอยสิบนะคะหน้าป้ายโอท็อปก่อนถึงอู่ต่อเรือนิดนึงค่ะทางเบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สองค่ะแล้วก็ช่องทางทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ชื่อธัญพัฒน์พันธุสิงห์ค่ะ ช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะคะธัญพัฒน์แล้วก็เลขหนึ่งค่ะ